นะคะ เอามาดูการกระตุ้นการท่องเที่ยวกันหน่อยค่ะ โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.ก็ร่วมกับหลายภาคส่วนในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เขาจัดงานวิจิตร 5 ภาค @นครศรีธรรมราช ก็คาดว่าจะมีเม็ดเงินสะพัดกว่า 500 ล้านบาทค่ะ โดยงานวิจิตร 5 ภาค @นครศรีธรรมราชนั้นจะจัดจนถึงวันที่ 28 พฤษภาคมนี้ ที่บริเวณสวนสาธารณะศรีธรรมาโศกราชอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราชก็ปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดศิลป์ศรัทธามหานคร นางสาวถาปณีเกียรติไพบูลย์รองผู้ว่าการด้านตลาดในประเทศททท.ก็เปิดเผยนะคะ ว่าททท.ดำเนินการส่งเสริมการเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศของคนไทย โดยมุ่งหวังให้เป็นหนึ่งในแรงขับเคลื่อนให้ระบบเศรษฐกิจของประเทศฟื้นอย่างรวดเร็ว ผ่านการจัดกิจกรรม Event Marketing ที่สามารถสร้างแรงจูงใจให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวและพักค้างคืน ไม่ว่าจะเป็นงานเทศกาลดนตรี งานเทศกาลอาหารงานวิ่ง งานแสดง light up ต่างๆ สำหรับไฮไลท์ของงานครั้งนี้คือ นักท่องเที่ยวจะได้เพลิดเพลินตระการตาด้วยจุดแสดง Light Up Light Installation 15 สถานที่ท่องเที่ยวไฮไลท์สำคัญบนถนนราชดำเนินอย่างเช่น วัดประดู่ เจดีย์ยักษ์ สวนพระเงิน ศาลหลักเมือง หอพระสูง รวมทั้งกิจกรรม City Tour บอกเล่า Storytelling รูปแบบนั่งรถชมเมืองเล่าเรื่องลิกอจำนวน 2 รอบนะคะ เวลา 18:30 น.และ 19:30 น.จำกัดที่นั่งรอบละ 80 คนทุกวันตลอดระยะเวลาจัดงาน มีเวทีการแสดงทางวัฒนธรรม และก็คอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังนะคะ ก็คาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมงานไม่ต่ำกว่า 150,000 คน มีรายได้หมุนเวียนกว่า 500 ล้านบาทค่ะ
โอ้โหนะประเทศไทยมีที่เที่ยวเยอะแยะหลากหลายนะครับ
ค่ะ
ไปเที่ยวซ้ำก็ไปเที่ยวได้ <laughs> เพราะว่ามีงานจัดขึ้นตลอดเวลานะครับ